แม่ อ่ะ สุขสันต์วันแม่ อ่ากระเพาะปลา
อืม
ขอให้แม่หายไวนะ
อืม มีเวียนหัวอยู่นะเนี่ย
จ้ะจะได้หาย
อืม
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าต้องนอนแล้วก็
จะเอาอะไรเปล่า
บุหรี่เลิกเถอะจ้ะ
จะเอาตังค์ใช้เปล่า
อืม เอาเลย
ฮะ
อืมเขาเอา
จะเอาตังค์เดี๋ยวไปซื้อบุหรี่อะดีไม่เอาหรอก
ไม่เอาไม่ซื้อ
ไม่ชัวร์
ไม่ซื้อ บ้าไง จะไปสูบ
ชัวร์
อยู่นี่
เดี๋ยวแอบไปซื้อบุหรี่ดูด
เรื่องเนี้ยพูดจริงๆนะต้องหยุดเลยบุหรี่อ่ะ
ว่า
ไม่แข็งแรงแล้วอ่ะ
ไม่ใช่เผื่อเวลาใครเขาไปซื้ออะไร อยากกินจะได้ไปซื้อมั่ง แล้วเป็นไงเมื่อคืน
ก็หมายถึงให้ย่าถ้าลุงเบิร์ตให้เงินก็เก็บไว้ซื้อของกินบุหรี่
เออแล้วเมื่อเดี๋ยว
นะ
เออ
หายแล้วหายไวๆนะแม่
จ้ะ ๆ อืม